มาติดตามแนวทางครับรายวันของน้องแมวครับผม รายวันของน้องแมว วันที่ 28/7/67 ครับผม วันที่ 28/7/67 ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคีครับผม วันที่ 28 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลย ไม่ได้ว่านะครับเนาะ ของน้องแมวครับ มีแต่แมวกับแมวครับผม ครับ ก็มีแต่แมวกับแมวเล่นครับ อาจารย์อยู่นี่นะครับ ไม่ไปไหน แมวเผือกครับ นี่แมวเผือกเคยเห็นไหมครับ นี่ครับ แมวเผือกเคยเห็นบ่ครับ ดื้อครับ เล่นถ้าพอมุนเบิดมื้อใดก็ได้ครับ นี่เป็นรายวันของเราครับ 839 ครับ 839 3 839 83 39 แล้วก็ 89 ครับผม โอ้ ครับ น้องแมวนะครับเนาะ สวยๆ งามๆ ครับ ดูเอาเลยนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันจักนี่นะครับเนาะ นี่แหละครับ เป็นแนวทางของน้องแมวนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยเนาะครับเนาะ ง่ายครับ เป็นแนวทางของน้องแมวมาแล้วครับผม เป็นแนวทางของน้องแมวมานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มาแล้วครับ ของ อ. วัดดงนาเพลินครับ ของ อ. วัดดงนาเพลินครับ วันที่ 28/8/67 ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคีครับผม ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ไม่ได้ว่ากันครับผม ครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับเด้อ บ่ได้ว่ากันครับ โปรดพิจารณาในการรับชมทุกครั้งทุกครั้งครับ โปรดพิจารณาในการรับชมนะครับเด้อ 532 32 53 25 ตัวกัน 82 85 73 ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับเนาะ ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยครับ บ่ได้ว่ากันครับ วันที่ 28 ครับผม ของ อ.ดงนาเพลินครับ ของ อ.ดงนาเพลินครับ ชอบก็จัดก็ผ่านครับ บ่ได้ว่ากันครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นวันของวันที่ 28 ครับผม 532 32 53 52 ครับ ไป ล่วงหน้าไปนิดนึงครับ ล่วงหน้าไปดูของวันที่ 29 ครับ ของน้องแมวนะครับ ที่ 29 ของน้องแมวบ่ต้องสับสนนะครับ ได้เบิ่งไปไกลมือนึงครับ ครับ อ่ะ นะครับ วันที่ 49 ของน้องแมวครับ วันที่ 29 ของน้องแมว ลาวสตาร์ฮานอย มันรวมลาวสามัคคีฮานอยพัฒนาครับผม มีวันที่ 28 29 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 059 59 05 90 ทีนี้มีครับ ทีนี้มีครับ มีตัวกัน 06 20 แล้วก็ 4 14 ครับผม 14 14 อย่าลืมนะครับ วันที่ 29 มีลาวพัฒนานะ ที่ 29 มีลาวพัฒนาครับ วันที่ 29 เนี่ย ครับ วันที่ 29 วันที่ 29 มีลาวพัฒนาครับ นะครับ วันที่ 29 มีลาวพัฒนาด้วย ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ไม่ได้ว่ากันครับ ตัวมาเริ่มเทิ่มเลยครับ แตกบนล่างครับ 29 มีลาวพัฒนาครับผม นะครับ วันที่ 29 มีลาวพัฒนาครับ ของน้องแมวก็มีครับ ของน้องแมวก็มีลาวพัฒนาวันที่ 29 ครับ แล้วมาดูของ อ. ดงนาเพลินกันบ้างครับ ของ อ. ดงนาเพลินก็มีลาวพัฒนาเหมือนกันครับ วันที่ 29 ครับผม โอ้ย อย่าลืมนะครับ แตกคักจริงแตกจังครับ ลาวพัฒนานี่ครับ แตกจริงแตกจังครับ ก็จัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่ครับ เอา แล้วอีก 4 นาทีต่อไปจะได้คุยกันเรื่องรัฐบาลครับ คุยกันเรื่องรัฐบาลนะครับเนาะ นิดๆ น้อยๆ คุยกันเรื่องแนวทางครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางของรัฐบาลครับ เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยครับผม นี่นะครับ เอาวัน เบิ่งนะครับ แล้วเอามาดูกันครับว่า อ.ดงนาเพลินครับ อ.ดงนาเพลินนี่ครับ เป็นของรัฐบาลไทย อุทัยเทวี อุทัยเทวีบุกกุฏิครับ เป็นของอุทัยเทวีบุกกุฏิของ อ. ดงนาเพลินครับ อุทัยเทวีบุกกุฏิ เคยเห็นไหมครับ อุทัยเทวีบุกกุฏิ เคยเห็นไหมครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ 0610827735 0610827735 ครับผม 04 404 04 44 วิ่ง 0 ครับ วิ่ง 0 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยครับผม อุทัยเทวีบุกกุฏิครับผม ตัวแรกครับ ตัวแรก สองตัวบุกสองตัวครับผม ตัวที่สองได้ 583 583 83 8 58 53 ครับผม อย่าลืมนะครับ นี่อุทัยเทวีบุกกุฏิ บุกเอาจริงเอาจังครับ ทุกวันครับ เข้ากันทุกวัน ทุกเช้าทุกเย็นครับ ประมาณ 2 ทุ่มจะออกหากินครับ แล้วประมาณตี 5 ครับ เขาจะเข้าบ้านครับ เขาก็จะเข้าบ้านนอนครับ อุทัยเทวีรู้จักครับ <laughs> ตี 5 เขาจะเข้าบ้านนอนทุกวันทุกวันครับ อุทัยเทวีผมครับ รู้เรื่องนะครับ รู้เรื่องมากเลยครับ อุทัยเทวีครับ 404 04 44 ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ วิ่ง 0 ครับผม ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ 583 83 58 53 ครับผม ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม มาดูนี่ครับ มาดู อันนี้เป็นแนวทางของวันที่ 29 ครับ เรามาดูนี่ครับ มาดูว่าครับ นี่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม แนวทางของน้องแมวมาสดๆ ร้อนๆ ครับ ต่องวดเลยครับ ของน้องแมว 312 312 เข้า 312 ครับ งวดก่อนนั้นเข้า 312 ครับผม แต่มาบัดนี้ครับ ได้ของน้องแมวได้ 09 7 9 7 09 07 ครับผม ล่าง 01 10 วิ่ง 7 วิ่ง 0 ครับผม ของน้องแมวอย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ของน้องแมวครับผม จับได้จับดีครับ เข้ากันทุกงวดครับของน้องแมวครับ นี่นะครับเด้อ ติดอยู่ต้นบักฮุ่งปลูกไป กำลังกิรีกระดอขึ้น ต้นใดติดก็ไว้ ต้นใดบ่ติดก็ตาย นี่นะครับ ต้นบักฮุ่งครับ <laughs> เอาเลยไปฮอดต้นบักฮุ่งแล้วบาดนี้ โทร 0610827735 เหมือนเดิมครับ โยมแม่ป่วยหนักครับ จะได้เข้าไปดูโยมแม่ครับ โยมแม่ป่วยหนักจริงๆ ครับ มาดูนี่ต่อไปครับ มาดูต่อไปเลยครับ ดูนี่ อาจารย์วัดดงนาเพลินมาแล้วครับ สดๆ ร้อนๆ ครับ ฝันแล้วครับ อาจารย์วัดดงนาเพลินฝันแล้ว รอแต่ความฝันอาจารย์วัดดงนาเพลิน อาจารย์วัดดงนาเพลินก็ฝันให้แล้วครับ เนี่ย รอกันมากมายครับ ความฝัน อ.ดงนาเพลิน ฝันแล้วครับ อ.ดงนาเพลินครับผม แนวทางรัฐบาลไทย วันที่ 10 วันที่ 8 เอ้ย วันที่ 1 วันที่ 1 วันที่ 1/8/67 ครับผม อ.ดงนาเพลินฝันครับผม นี่ดูเลยครับ 95 ตาเสียชีวิตเท่ากับ 0 ครับ ฝันได้ 95 ตัวเดียวครับ แต่ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันครับ เลยเอา 65 เสียชีวิตเท่ากับ 0 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านได้เลยครับ เลขรถผู้เสียชีวิต 8112 8112 วิ่ง 0 ครับ ชอบก็ผ่านนะครับ คุณด้วยนะครับ